สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 22 กรกฎาคม คศ 2023 นะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับ ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟจัดให้ 2 ช่องทางนะครับวันนี้จัดไปที่ช่อง 3 ศึกเจ้ามวยไทยนะครับเริ่มทำการแข่งขันก็เวลาเที่ยง 15 เป็นต้นไปแล้วก็รอบที่ 2 ศึกเก้ามวยดีวิถีไทยนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลาบ่าย 3 โมงตรงเป็นต้นไปนะครับ2ช่องทาง 8 คู่นะมาดูมวยคู่ที่ 1 ในรายการศึกเจ้ามวยไทยประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรชัยนาทศิษย์กำนันเหน่งหรือหมูปิ้งอร่อยจุงเบยหรือเพชรสุรินทร์สอบุญเลี้ยงนะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์นะครับซ้อมที่ค่ายมวยศิษย์กำนันเหน่งอยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะครับวันนี้เจอทางด้านช่วยชาติซูมารูนฟาร์มนะครับหรือช้างนครศรีหรือเกียรติชวลิตนะครับนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับซ้อมที่ค่ายมวยสอชัยเจริญนะครับอยู่กับบางสารสอชัยเจริญวันนี้ชกกันในพิกัด124 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรชัยนาทศิษย์กำนันเหน่งนะครับชั่งน้ำหนักได้ 124.8 ลดไป 0.8 นะครับส่วนทางด้าน ช่วยชาติช้างนครศรีหรือซูมารูนฟาร์มนะครับชั่งน้ำหนักได้ 124.8 ลดไป 0.8 เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยอ้อมน้อยนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านช่วยชาติซูมารูนฟาร์มนะครับก็เป็นมวยขวาสูงยาวเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมสาดแข้งล็อกตีแล้วก็มีศอกแรงบูดุดันยืนระยะมั่นคงไปแข็งแรงแข็งแกร่งครับนี่คือสไตล์การชกของนั่นช่วยชาติซูมารูนฟาร์มนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านช่วยชาติซูมารูนฟาร์มนะครับ ก็ ชนะน็อกทางด้านเพชรบุญสมบอบุญสมควรถาวรเมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2566 ที่ราชดำเนินไฟล่าสุดแพ้คะแนนจรัสชัยปอปัญญาวัฒน์เมื่อที่ 20 พฤษภาคม 2566 ที่อ้อมน้อยนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านช่วยชาติซูมารูนฟาร์มนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังและก็สไตล์การชกของทางด้าน เพชรชัยนาทศิษย์กำนันเหน่งกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรชัยนาทศิษย์กำนันเหน่งนะครับเป็นมวยบู๊ดุดันนะครับอาวุธหนักอาวุธแรงแล้วก็เป็นมวยที่เก่าเก๋าเกมครับหมัดหนักศอกคมครับแต่ถ้าว่าเสียเปรียบรูปร่างครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรชัยนาทศิษย์กำนันเหน่งนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของทางด้านเพชรชัยนาทศิษย์กำนันเหน่งนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับชนะคะแนนลำพูนชัยแก้วสำลิดครับเมื่อที่ 5 เมษายนนะครับโทษที ที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดก็ชนะคะแนนเลอพงษ์อุ้มกระตองเชียงใหม่ยิมเมื่อวันที่24 พฤษภาคมนะครับ2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้าน เพชรชัยนาทศิษย์กำนันเหน่งนะครับ สำหรับมวยคู่ที่1ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านมวยสูงยาวเข่าดีนะครับผมชอบไปที่ทางด้านช่วยชาติซูมารูนฟาร์มนะครับคู่ที่1ในรายการนะครับผมออกไปที่ทางด้านช่วยชาติซูมารูนฟาร์มนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่2กันต่อครับ มาถึงคู่ที่2ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านซุปเปอร์แชมป์วูดดี้ชลบุรีพระเลสซิ่งนะครับหรือสขนิดคลองสามวาหรือลูกอนันต์เล็กนะครับนักชกจากกทมนี่เองซ้อมที่ค่ายมวยชอโคยุฮะอินสุนะครับ ก็ถือว่า เป็นมวยกรุงเทพนะครับสูงใหญ่ยาวนะครับวันนี้เจอทางด้านซุปเปอร์แบงค์สออภิเดชหรือเกียรติไพศาลนะครับนักชกจากจังหวัดตรังซ้อมที่เวนอมมวยไทยนะครับก็ชกกันในพิกัด113 ปอนด์นะครับวันนี้เมื่อเช้านี้ทางด้านซุปเปอร์แชมป์วูดดี้ชลบุรีพระเรซซิ่งนะครับชั่งน้ำหนักได้ 112.8 ขาดไปจุด2นะครับส่วนทางด้านซุปเปอร์แบงค์สออภิเดชนะครับชั่งน้ำหนักได้ 113.2 ลดไปจุด2ครับนี่ก็คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านซุปเปอร์แบงค์สออภิเดชนะครับก็ เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับนอกได้ในมีครับแต่ทว่าเสียเปรียบรูปร่างนะครับนี่ก็คือสไตล์การชกของด้านซุปเปอร์แบงค์สออภิเดชนะครับส่วนฟอร์มหลังนี่ต้องบอกว่าสดจากขั้วสดจากเต้านะครับ ก็ไปชนะคะแนนปีทองวจักรวุฒิหรือวริยะฟาร์มวริยกุลนะครับเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 265 ที่เซ็นทรัลอยุธยาเสมอกันกับทางด้านเจริญทองศูนย์เยาวชนคลองเตยเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 265 ที่หัวหมากไฟล่าสุดนะครับชนะคะแนนยอดหยกเพชร ลูกบุญมีเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 266 ที่ทูปะเตมีนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้าน ซุปเปอร์แบงค์สออภิเดชนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านซุปเปอร์แชมป์วูดดี้ชลบุรีพระเรซซิ่งกันบ้างนะครับ ครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านซุปเปอร์แชมป์วูดดี้ชลบุรีพระเรซซิ่งนะครับ ก็เป็นมวยสูงยาวครับเข่าดีครับขวางหน้าดันแทงแล้วก็มีหมัดมีศอกครับอาวุธหลากหลายได้ใหญ่ได้ลอยครับทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยชอโคยุฮะอิซุสุนะครับก็มีพี่ชาญฉลาดทองดีนะครับดูแล ฟิตซ้อมและก็บำรุงดีบำรุงถึงนะครับนี่ก็คือสไตล์การชกของด้านซุปเปอร์แชมป์วูดดี้ชลบุรีพระเรซซิ่งนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านซุปเปอร์แชมป์นะครับ ก็ถือว่าสดจากขั้วสดจากเต้าเหมือนกันนะครับ ชนะน็อกทางด้านปากกายเพชรต่อเพชรตะวันในยกที่ 2 เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2516 ที่ราชดำเนิน ชนะน็อกเบิร์ดเดย์ TBM ยิมในยกที่ 2 เมื่อวันที่ 19 เมษายน 2566 ที่ราชดำเนินไฟต์ล่าสุดนะครับไปชนะน็อกสุวรรณมณีเกียรติอภิวัฒน์ในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2566 ที่อ้อมน้อยนะครับ นี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้าน ซุปเปอร์แชมป์วูดดี้ชลบุรีพระเรซซิ่งนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับ ผมชอบไปที่ทางด้านมวยสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บครับ ผมออกไปที่ทางด้านซุปเปอร์แชมป์วูดดี้ชลบุรีพระเรซซิ่งนะครับ จัดไป 5 ดาวนะครับ ไปดูคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่เอกกันเลยนะครับ มาถึงคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับ เป็นการ rematch fight กันอีกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากเจอกันมา 2 ครั้งนะครับ ผลัดแพ้ผลัดชนะกันมา แต่ไฟต์ล่าสุดนี้ทางด้านคีรีหลวงนี่ต่อน้ำหนักให้ ก็เลยแพ้แบบหมดแรงไปปลายนะครับ วันนี้เจอกันใหม่นะครับ ในพิกัดเท่ากัน 128 ปอนด์ใครจะเป็นหมู่หรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านคีรีหลวงช5พยัคฆ์นะครับ หรือพยัคฆ์คลอง 8 นะครับ นักชกจากปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยช5พยัคฆ์หลังวัดธัญผลคลอง 8 ลำลูกกานะครับ ก็มีคุณ พัชนินมีจันทร์หรือชายสุโขทัยนะครับ ดูแลและก็บำรุงถึงบำรุงดีอย่างใกล้ชิดนะครับ เจอกับคู่ปรับเก่านะครับ กิจเพชรสันรัตภูมิ หรือกิจเพชรรัตนพานุนะครับ นักชกจากจังหวัดกระบี่นะครับซ้อมที่ค่ายมวย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับ อยู่กับเสียแขก PK แล้วก็เสียโจโจ้ PK นะครับ วันนี้เจอกันครั้งที่ 3 นะครับ 128 ปอนด์คือตัวแปรนะครับ เมื่อเช้านี้ทางด้านคีรีหลวงช5พยัคฆ์ชั่งน้ำหนักได้ 128 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับ ส่วนทางด้านกิจเพชรสันรัตภูมิก็ชั่งน้ำหนักได้ 128 ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับ นี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านกิจเพชรสันรัตภูมินะครับ เป็นมวยเตะขาเจาะยาง อาวุธแข็งแกร่งแข็งแรงปล้ำตี แล้วก็เป็นมวยที่บู๊ดุดันครับ ยืนระยะมั่นคงครับ นี่คือสไตล์การชกของด้านกิจเพชรสันรัตภูมินะครับ ส่วนฟอร์มหลังของทางด้านกิจเพชรสันรัตภูมินะครับ ก็แพ้น็อกให้กับทางด้านก้องชัยไฉนดอนเมืองในยกที่ 1 เมื่อวันที่ 27 มกราคม 2516 ที่วันลุมพินี แพ้คะแนนเพชรหัวหินจิตเมืองนนท์นะครับ แบบพลิกล็อกเมื่อที่ 22 เมษายน 2566 ที่อ้อมน้อย ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนคีรีหลวงช5พยัคฆ์เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2566 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ นี่คือฟอร์มหลังของด้านกิจเพชรสันรัตภูมินะครับ เดี๋ยวเราไปดู สไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านคีรีหลวงช.5 พยัคฆ์กันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านคีรีหลวงช.5 พยัคฆ์นะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือจัดจ้านนะครับแข้งซ้ายแรงไล่แขนเก่งมีเข่ายัดไส้ต่อยหมัดแรงผิวครับเหลี่ยมเชิงดีแต่ถ้าว่าเคยแพ้มาไฟล่าสุดแบบต่อน้ำหนักกันนะครับไฟนี้ต่อยพิกัดเท่ากัน128 ปอนด์ ใครจะเป็นหมู่หรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านคีรีหลวงช.5 พยัคฆ์นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านคีรีหลวงช.5 พยัคฆ์นะครับ ก็ชนะคะแนนสามารถปิ่นสินชัยวันที่5กันยายน265ที่ดอนเมืองแล้วก็ชนะคะแนนเหนือเพชรทีเด็ด99เมื่อวันที่17ตุลาคม265ที่กองทัพอากาศดอนเมืองนะครับไฟล่าสุดแพ้คะแนนกิจเพชรรัตนพานุเมื่อวันที่21มิถุนายน266ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้าน มวย ล้างตานะครับคีรีหลวงช.5 พยัคฆ์นะครับสำหรับมวยคู่ที่3ในวันนี้นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนะครับผมออกไปที่ทางด้านคีรีหลวงช.5 พยัคฆ์นะครับวันนี้ให้ไป5ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่4ซึ่งเป็นคู่ปิดท้ายรายการศึกเจ้ามวยไทยทางช่อง3ประจำวันนี้กันต่อครับ มาถึงคู่ที่4ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฉมวกเพชรสวังเสือหรือก้าวไกลลูกบ่อตกปลาครับเป็นมวยมาแทนชนะเพชรเกียรติยอดยิ่งนะครับนักชกจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับซ้อมที่ค่ายมวยสีโอปอนะครับวันนี้เจอทางด้านเดชอนันต์วอเวียงสะหรือยอดคมพยัคฆ์เหลี่ยมธนวัฒน์หรือคมพยัคฆ์เกียรติชัยวัฒน์นะครับนักชกจากสุราษฎร์ธานีซ้อมที่ค่ายมวยสอสมหมายนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด112 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านฉมวกเพชรสอวังเสือนะครับชั่งน้ำหนักได้112 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนเดชอนันต์วอเวียงสะนะครับก็ชั่งน้ำหนักได้112 ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเดชอนันต์วอเวียงสะนะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับดักสาดแข้งฟันศอกแรงเหลี่ยมเชิงดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเดชอนันต์วอเวียงสะนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านเดชอนันต์นะครับก็พลิกแพ้คะแนนเพชรเสรีราชประชานุเคราะห์ 42 เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2016 ที่ตูปเตมีไฟล่าสุดไปชนะน็อกพยัคฆ์ ชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปในยกที่ 4 นะครับเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 266 ที่ทูปะเตมีนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านเดชอนันต์วอเวียงสะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านฉมวกเพชรสอวังเสือกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านฉมวกเพชรสอวังเสือนะครับก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงและก็เข้าออกรวดเร็วครับฝีมือครบเครื่องครับนี่คือสไตล์การชกของด้านฉมวกเพชรสอวังเสือนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านฉมวกเพชรสอวังเสือนะครับก็ไปชนะน็อกสกลนครหมู่โด่งหาดใหญ่ในยกที่ 2 เมื่อวันที่ 11 ธันวาคม 2564 ที่อ้อมน้อยไฟล่าสุดแพ้น็อกขุนศึกเล็กยูฟ่าบูมเด็กเซียนในยกที่ 1 เมื่อวันที่ 15 มกราคม 2565 ที่อ้อมน้อยนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านฉมวกเพชรสอวังเสือนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่ปิดท้ายรายการศึกเจ้ามวยไทยนะครับผมออกไปที่ทางด้านฉมวกเพชรสอวังเสือนะครับวันนี้จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูมวยดีวิถีไทยทางช่อง 9 กันต่อเลยนะครับตามไปเลยครับ มาดูคู่ที่ 1 ศึก9มวยดีวิถีไทยกันเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านขวานฟ้าปอนิพลพันธ์หรือสดวินหลายิมหรือถังแดงปอนิพลพันธ์นะครับนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับซ้อมที่ค่ายมวยศิษย์หนุ่มน้อยนะครับวันนี้เจอทางด้านสินสมุทรศิษย์พ่อจันทร์ครับนักชกจากประจวบคีรีขันธ์นะครับซ้อมที่ค่ายมวยศิษย์พ่อจันทร์นะครับวันนี้ชกกันในพิกัด102 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านขวานฟ้าปอนิพลพันธ์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 101.2 นะครับขาดไป 0.8 นะครับส่วนทางด้านสินสมุทรศิษย์พ่อจันทร์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 102.2 นะครับขาดไป 1.8 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์นะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านสินสมุทรศิษย์พ่อจันทร์นะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครับครบเครื่องนะครับนอกได้ในมีครับนี่คือสไตล์การชกของด้านสินสมุทรศิษย์พ่อจันทร์นะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านสินสมุทรนะครับก็ชนะคะแนนเพชรอุบล ติ๊กบาร์เบอร์ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และก็แพ้คะแนนสกัดเพชรปอเพชรไข่แก้วเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2566 ที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านสินสมุทรศิษย์พ่อจันทร์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของด้านขวานฟ้าปอนิพลพันธ์กันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านขวานฟ้าปอนิพลพันธ์นะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเตะขาเจาะยางบูดุดันหนักแรงทุกลูกทุกดอกนะครับลุ้นนับลุ้นนอกได้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของด้านขวานฟ้าปอนิพลพันธ์นะครับส่วนฟอร์มหลังนะครับ ก็ไปชนะคะแนนเหนือธรณีพุทธประชาชื่นเมื่อวันที่ 14 มกราคม 2516 ที่อ้อมน้อยแล้วก็ไฟล่าสุดแพ้น็อกให้กับทางด้านสตังสอสิงห์คีรีในยกที่ 1 เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2566 ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านขวานฟ้าปอนิพลพันธ์นะครับสำหรับมวยคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านขวานฟ้าปอนิพลพันธ์นะครับให้ไป 5 ดาวจัดไปให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 2 กันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านอภิชัยสสมนึกนักชกจากบุรีรัมย์นะครับซ้อมที่ค่ายมวยสสมนึกนะครับวันนี้เจอทางด้านมหาเวทกอไซล่าหรือนายกหนุ่มสารยานะครับวันนี้ชกกันในพิกัด130 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านอภิชัยสสมนึกนะครับชั่งน้ำหนักได้ 128.6 ขาดไป 1.4 นะครับส่วนทางด้านมหาเวทกอไซล่านะครับชั่งน้ำหนักได้ 129.8 ขาดไป 0.2 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์นะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านมหาเวท กอไซล่านะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับนอกได้ในดีขวางหน้าดันแทงมีหมัดมีศอกครับนี่คือสไตล์การชกของด้านมหาเวทกอไซล่านะครับส่วนฟอร์มหลังนะครับก็ยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับแพ้น็อกให้ทางด้าน ล่าชอเกตวีนาครับในยกที่ 2 เมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 216 ที่จิตเมืองนนท์แล้วก็แพ้คะแนนหานณรงค์เล็กปอประวิทย์เมื่อวันที่ 22 เมษายน 266 ที่อ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านมหาเวทกอสายล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของด้านอภิชัยสอสมนึกกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านอภิชัยสอสมนึกนะครับเป็นมวยแข็งแกร่งแข็งแรงครับออกอาวุธ ได้ แรงและก็มี เข่ามีศอกครับขวางหน้าดีครับนี่คือสไตล์การชกของด้านอภิชัยสอสมนึกนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านอภิชัยสอสมนึกนะครับ ก็ไปชนะน็อกเงาดำปอหนุ่มน้อยในยกที่ 2 เมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2566 ที่โคราชและก็ชนะน็อกรัตนวิชัยจันแก้วเมื่อวันที่ 29 เมษายน 2516 ที่จิตเมืองนนท์ครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านอภิชัยสอสมนึกนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านอภิชัยสอสมนึกนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 3 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านพร้อมรบพักยกทีเฮดหรือนอนพหิรันหรือช้างเผือกสอคณิตสอนนะครับเป็นมวยมาแทนซุปเปอร์บอลครับ นักชกจากกรุงเทพนะครับซ้อมที่ค่ายมวยลูกสวนนะครับย่านสุขสวัสดิ์วันนี้เจอทางด้านเพชรสีคิ้วกอกัมปนาทหรือสิทธิ์คุณมะหรือพอเมืองลพบุรีหรือชอสามพี่น้องนะครับนักชกจากเมืองโคราชซ้อมที่ค่ายมวยกอกัมปนาทนะครับอยู่กับนายกกอกัมปนาทหรือนายกกัมปนาทชูสุวรรณนะครับ วันนี้ชกกันในพิกัด 132 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านพร้อมรบ พักยกทีเฮดก็ชั่งน้ำหนักได้132 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเพชรสีคิ้วกกำมนาศนะครับชั่งน้ำหนักได้132 ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์นะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรสีคิ้วกกำมนาศนะครับเป็นมวยสูงยาวครับเป็นมวยขวาล็อกตีเหนียวแน่นเปิดเกมท้าชนต่อยหมัดแรงกล้าบวกกล้าแลกครับบูดุดันครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรสีคิ้วกกัมปนาทนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านเพชรสีคิ้วกกัมปนาทนะครับ ก็ ฟอร์มหลังก็ชนะคะแนนกำชัยสพงษ์อมรเมื่อวันที่ 18 มีนาคม 266 ที่จิตเมืองนนท์แพ้คะแนนฟ้าขนองเพชรบ้านบึงเมื่อวันที่ 23 เมษายน 266 ที่จิตเมืองนนท์ฝ่ายล่าสุดแพ้คะแนนก้องกุลา จิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 216 ที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้าน เพชรสีคิ้วกอกัมปนาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านพร้อมรบพักยกทีเฮดนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านพร้อมรบพักยกทีเฮดนะครับเป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงฝีมือครบเครื่องดักเสียบดักแทงแล้วก็เป็นมวยที่แข้งขวาหนักโต้แรงครับหลักเหลี่ยมดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านพร้อมรบพักยกทีเฮดนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านพร้อมรบพักยกทีเฮดนะครับก็ชนะคะแนนลูกนิมิตหนุ่มบางกะดีเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม 215 ที่จังหวัดสระบุรีแพ้น็อกอภิวัฒน์สสมนึกในยกที่ 3 เมื่อวันที่ 22 มกราคม 215 ที่จิตเมืองนนท์ฝ่ายล่าสุดแพ้คะแนนลูกนิมิตหนุ่มบางกะดีเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 266 ที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านพร้อมรบพักยกทีเฮดนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านเพชรสีคิ้วกอกัมปนาทนะครับผมมองว่าเคลื่อนไหวบ่อยกว่าและก็เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นมีศอกมีหมัดครบเครื่องครับวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับคู่ที่3นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรสีคิ้วกอกัมปนาทนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่4ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่4ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน ลูกนิมิตหนุ่มบางกะดีหรือสิงห์คลอง4นะครับนักชกจากจังหวัดลพบุรีนะครับวันนี้เจอกับทางด้านมวยรุ่นหลานนะครับซุปเปอร์บอลสิทธิ์ยอดธงหรือสิทธิ์ชอนะครับโยกมาแทนสำออยน้อยนะครับนักชกจากจังหวัดชลบุรีซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์ยอดธงนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด130 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านลูกนิมิตหนุ่มบางกะดีต่อให้2 ปอนด์นะครับ128 กับ 130 นะครับลูกนิมิตหนุ่มบางกะดีชั่งน้ำหนักได้ 128.1 ลดไป 0.1 นะครับส่วนทางด้านซุปเปอร์บอลสิทธิ์ยอดธงนะครับชั่งน้ำหนักได้ 130.4 ลดไป 0.4 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์นะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านซุปเปอร์บอนศิษย์ยอดธงนะครับก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักเตะดักต่อยแข้งซ้ายแรงศอกคมเหลี่ยมเชิงดีรวดเร็วครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านซุปเปอร์บอนศิษย์ยอดธงนะครับ ได้ลอยได้ยาวกว่านิดหน่อยนะครับส่วนฟอร์มหลังของน่านซุปเปอร์บอนนะครับก็ไป ชนะคะแนนราชศักดิ์ทีเด็ด 99 เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 265 ที่จิตเมืองนนท์เสมอกันกับทางด้านเพชรพญาไทแสงมรกตเมื่อวันที่ 14 มกราคม 216 ที่จิตเมืองนนท์และก็ไฟล์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนดาวนภา BCK ยิมเมื่อที่ 24 มิถุนายน 266 ที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านซุปเปอร์บอนศิษย์ยอดธงนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ ฟอร์มหลังของน่านมวยเก่าเก๋าเกมลูกนิมิตหนุ่มบางกะดีหรือสิงห์คลองสี่กันบ้างนะครับ ครับสำหรับสไตล์การชกของน่านลูกนิมิตหนุ่มบางกะดีนะครับก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเก่าเก๋าเกมปั้มรัดฟัดเหวี่ยงดีเข่าในเหนียวแน่นหลักเหลี่ยมดีหักเทดีศอกแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านลูกนิมิตหนุ่มบางกะดีนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านลูกนิมิตหนุ่มบางกะดีนะครับก็ไปชนะน็อกชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองในยกที่ 4 เมื่อที่ 30 เมษายน 266 ที่จิตเมืองนนท์และก็แพ้คะแนนเหนือเพชรทีเด็ด 99 เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 216 ที่จิตเมืองนนท์แล้วก็ไฟล์ล่าสุดนะครับชนะคะแนนสุภชัยเล็กเหน่งทรัพย์ใหญ่เมื่อที่ 1 กรกฎาคม 216 ที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านลูกนิมิตหนุ่มบางกะดีนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับผมมองว่าต่อ 2 ปอนด์แล้วก็เสียเปรียบรูปร่างนะครับผมออกรองนะครับวันนี้ออกรองไปที่ทางด้านซุปเปอร์บอนศิษย์ยอดธงนะครับ วันนี้ผมมองว่าหนุ่มสดบทเก๋าครับคู่ที่ 4 นะครับผมออกรองไปที่ทางด้านซุปเปอร์บอนศิษย์ยอดธง จัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ